จิตภาวนา ด้วยท่าปางมารวิชัย ฝ่ามือขวาแตะลงไปบนพื้นอาสนะเบื้องหน้า ปลายนิ้วแตะ ไปที่พื้นอาสนะ สื่อถึงแม่พระธรณี รับรู้คลื่นความถี่จากแผ่นพื้นธรณีนี้ แล้วบริกรรม ว่า อันพุทธภูมิหรือพุทธเกษตรแห่งนี้ ที่มีแม่พระธรณี ปกปักรักษา จงเป็นพยาน บอกกล่าวหมู่พญามารให้รู้ว่า ข้าพเจ้าปรารถนาพุทธจิต ข้าพเจ้าจึงเป็นพุทธบุตร อาสนะที่ข้าพเจ้านั่งอยู่นี้ คืออาสนะของพุทธะทั้งในอดีต พุทธะทั้งในอนาคต และพุทธะในปัจจุบัน อาสนะหรือบัลลังก์นี้ตั้งมั่นลงบนพุทธภูมิแห่งนี้ดีแล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธจิตได้หย่อนลงแล้วบนพุทธเกษตรแห่งนี้ ขอแม่พระธรณีจงเป็นพยาน แล้วประทานตบะให้อินทรีย์แก่ข้าพเจ้า ปราบหมู่พญามารให้วินาศประลาสลงไปพลัน ขอแม่พระธรณีนั้นจงเป็นพยาน อามิตรพุทธแสงสว่างแห่งเมตตาปัญญาไม่มีที่สิ้นสุด อามิตอพอ ปล่อยวาง ปล่อยวาง ว่างลงไป ว่างลงไปณจุดศูนย์กลาง ปล่อยวาง ปล่อยวางจิต ปล่อยวางใจ ปล่อยวาง ว่างลงไป ว่างลงไป ณจุดศูนย์กลาง ณจุดศูนย์กลาง ไร้อดีต